สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line @thehuntshop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับ ก็ Valor Legends มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรม เหรียญข้าวโพดนั่นเองนะ อัน <laughs> นี้ผมตั้งเองนะก็คือ Harvest Wheel นะครับ ก็คือเอาเหรียญเนี่ยมาสุ่มหาของในนี้นะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกของรางวัลได้นะครับ เป็นการ fix เนาะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็ เอามาแจกขำๆค่าเวลามากกว่านะผมว่า ยิ่งระยะเวลากิจกรรมที่สั้นนะครับ การเติมเนี่ยคือมันจะต้องใช้เงินในการลงทุนเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ถ้าจะเอาตัวละครแจกมืดเนาะโดยเฉพาะน้องตัวนี้นะ น้องตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างดีนะ ความรู้สึกผมก็ ใช้ได้เลย ถ้าเอามาดันด่านหรือว่า เอามา ไต่หอคอยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ ทำอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ ทำแค่ quest ประจำวันแล้วก็ ออกแค่นั้นเองนะครับ แทบไม่ได้แตะอะไรเลยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอเหรียญ ใหม่เนี่ยมันจะได้มาจากการที่เราทำ quest รายวันนะครับสำเร็จ ซึ่งมันจะอยู่ในหีบนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณ10เหรียญเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ5เนาะแล้วก็7 10เหรียญนะครับ บวกกับ ของฟรีในร้านค้าอีกวันละ2นะครับ ก็คือ จะได้วันละ12เนาะมี7วัน นะครับ ก็จะเป็นจริงๆก็หมุนได้7ครั้งนะครับ แล้วก็บวกเศษกันอีกนิดนึง นะครับ ซึ่งก็อย่าไปหวังอะไรมากนะครับ จริงๆจริงๆเป็นอีเวนต์แบบแจกของรางวัล คร่าวๆมากกว่านะครับ เป็นแบบสมุดกี่เล่มแล้วก็ Message of Light แค่นั้นนะครับ แล้วก็กีเซล่านี่ก็อย่าลืมเล่นกันนะเพื่อนๆ ก็ตามที่เรารู้นะครับ ของรางวัลก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
Magic is the ultimate ingredient for a good show.
แต่ว่ามันมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ตรงฮีโร่ใหม่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ภาพโดยรวมก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรใหม่นะครับ ในส่วนของตัว skin ที่เพิ่มฟังก์ชันเข้ามา ก็ ค่อนข้างโอเวอร์พอสมควรครับ คือหมายถึงราคานะ การที่เราจะปลดล็อก
I will impale your heart!
เพื่อเอา skin ต่างๆเนี่ย มันเกินไปนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นราคานะครับ ก็คือต่อให้เราเติมร้านค้าก็ถูกลงก็จริงแต่ว่าก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่แบบไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้นนะ แต่ก็ถ้าจะลงทุนเพื่อเล่นเอาสนุกหรือว่าสนับสนุนเกมเนี่ยก็ แนะนำเลยนะครับ The Hunt Shop เนาะก็จะช่วยลดราคาได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมช่วงนี้คือทำแค่ quest ประจำวันนะครับแทบไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ในการตะลุยด่านทำ quest ต่างๆนะครับ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็อันนี้แนะนำคร่าวๆนะครับ ซึ่งการเก็บสะสมไอ้ skin เนี่ยมันจะปลดเอฟเฟกต์ได้นะครับ แต่ว่าด้วยมูลค่าที่เราต้อง จ่ายไปเนี่ยก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับ ในกรณีตัวแสงมืดเนี่ย ราคาเต็มก็ 3,700 นะครับ ถ้าตัวปกติเนี่ย 1,800 นะครับ ก็เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง แต่ว่าถามว่าเท่ขึ้นไหม skin สวยขึ้นไหม สวยมากเลยนะฮะ สวยจริงๆ แล้วก็มีหลายร่างด้วยนะครับ เทพๆเลยนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ
Lament.
Valor Legends ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรที่เป็นแบบ special เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเนาะแล้วก็ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆ มัน เกมมัน idle เนาะไม่ได้แบบ ซีเรียสว่าต้องแบบใช้เวลากับมันเยอะนะครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อนๆช่วงนี้ก็ โรคหวัดก็เริ่มกลับมาระบาดเพิ่มเติมนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ